มีอาชีพเสริมมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าอาชีพนี้ทำรายได้ต่อปีกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะคะ นั่นก็คือการทำนากบค่ะ เป็นการทำนากบในช่วงหน้าแล้งนะคะ ที่จังหวัดนครพนมเขาบอกว่าเขาทำอาชีพนี้ขายลูกฮวกเพิ่มมูลค่าแปรรูป แล้วส่งไปขายต่างประเทศรายได้ดีทีเดียวนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่สร้างรายได้มหาศาล แล้วทำแบบนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะสำหรับชาวบ้านบ้านหนองแต้ตำบลนาขามอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม ชาวบ้านเนี่ยจะพลิกผืนนาที่ทำกินทำนากบขายลูกอ๊อดลูกฮวก ขายหน้าฟาร์มส่งตลาดสด ขายได้กิโลกรัมหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ล่าสุดเนี่ยเขาเอาไปเพิ่มมูลค่าค่ะ ก็คือผ่านการแปรรูป เอาลูกฮวกไปทำคือเอาไปบีบไส้ออก แล้วก็ทำความสะอาดบรรจุแพ็กเกจแช่แข็งส่งไปขายเมืองนอกนะคะ แล้วก็ยังมีกบเนื้อที่เลี้ยงไว้ทำอาหารแยกจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็เอามาแปรรูปแช่แข็ง ส่งขายได้กิโลกรัมละ สองร้อย บาท สร้างงานสร้างรายได้ในชุมชนนะคะ ทำให้มีเงินหมุนเวียนสะพัดปีละกว่า สิบ ล้านบาทคุณสนธยาฝารมีเลขาประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่บ้านหนองแต้บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยทำอาชีพเลี้ยงกบขายลูกอ๊อดประมาณ เจ็ดสิบ ครัวเรือน ก็ส่งไปขายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังส่งออกไปยังออสเตรเลียสิงคโปร์สร้างรายได้ให้ชุมชนปีละประมาณ ยี่สิบ ล้านค่ะ
บ้าน
ทั้งกลุ่มนี่ประมาณสองร้อยตันต่อปีครับ
ต่อปีเนาะ
ทั้งหมู่บ้านมี
เลี้ยงเลี้ยงเยอะไหมครับ
เจ็ดสิบหกรายครับ
อ๋อถือว่าเป็นอาชีพที่นำเงินเม็ดเงินเข้าหมู่บ้านได้เยอะไหมครับพี่
เงินปีหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าล้านครับ
สิบกว่าล้านบาทแล้วสิ่งที่ตามมาคือหมุนเวียนก็คือมีแรงงานใช่ไหมครับ
เป็นเงินหมุนเวียน มีแรงงานมี คนไม่ตกงานทุกคนครับ
อาชีพเนาะอ๋อ
ครับต่างคนต่าง ได้อาชีพทุกคน
ส่วนการนำมาปรุงอาหารนะคะ ส่วนใหญ่เมนูหลักจะนำไปทำแกงอ่อมใส่เครื่องเคียงสมุนไพรที่ขาดไม่ได้คือใบชะพลูค่ะ รวมถึงแกงใส่หน่อไม้ดอง ทั้งยังสามารถทำเป็นห่อหมกตามความชอบ ถือเป็นเมนูเด็ดหากินได้ยากนะคะ แล้วก็เวลาไปกินตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยมันแพง ถ้วยหนึ่งก็ สองถึงสามร้อย บาทเลย ยิ่งต้นฤดูเนี่ยมีราคาซื้อขายหน้าฟาร์มโลละประมาณ สองร้อย ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมที่ไม่ได้อยู่ภาคอีสานเนี่ยนะครับลูกฮวกนี่คือลูกอ๊อดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูเรื่องนี้เป็นหลักคืออะไรรู้ไหมฮะการเลี้ยงเนื้อสัตว์หรือการเลี้ยงสินค้าเกษตรเนี่ยถ้าเราเลี้ยงอะไรที่เราไปแข่งกับคนตัวใหญ่นะครับอย่างเช่นเราเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ยเราจะเจอคู่แข่งเยอะแต่พอเราฉีกไปเลี้ยงสินค้าโปรตีนเหมือนกันคู่แข่งจะน้อยครับและเราจะได้กำไรครับไม่ใช่เฉพาะการเลี้ยงกบนะครับผมเคยเห็นการเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างเงี้ยก็ทำเงินได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรลองคิดดูนะครับว่าเลี้ยงอะไรที่ตลาดต้องการและคู่แข่งน้อยครับ
อ๋อ ค่ะนั่นแหละก็ถือว่าเป็นโอกาสได้ถ้าเกิดเรามองเห็นมันว่ามันเป็นโอกาสนะคะ
ครับ อ่า
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียคุณโอมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ